เฮ้ยเนี่ยโรยไปตรงเนี้ยเดี๋ยวมันเดินเข้ามา
เทกองมาเลยมันมาแล้ว
เดินเดี๋ยวมันเดินเข้ามา นี่ ไม่ต้องหมดหรอก
ซื้ออาหารปลาด้วยนะมีปลาเนี่ย
ซื้อที่ไหนซื้อหาปลาที่ไหน
เฮ้ยดูนู่น
นี่เป็นไง
ได้เปล่า
ได้ดิมันไม่ได้ยังไง
นานๆจะเจอตัวแบบนี้ นี่เธอได้ถ่ายวีดีโอด้วยนะ
ก็นั่นน่ะถ่ายวิดีโอไว้น่ะ
เธอได้ถ่ายวีดีโอด้วยนะ
มานี่มา มานี่มา
แอนมันไม่เกี่ยวหนูว่ะ
มาเร็ว เอา มา กินนี่15 ตุลาคม 2561 วัดสาร เขาสารพัดดีเอา มา กินนี่ มาเข้ากล้องหน่อยมา มาเร็ว นี่เป็นไง มา มาเดินมานี่
อันนั้นติดไปเลย
มาเร็วเร็ว มา นี่ นี่
ตัวเดียวได้ตัวเดียว
นี่ มานี่ นี่
ได้ตัว
มา ไม่ยอมมาเว้ย มา เห็นแอดละสีแดง
มาแล้วเข้า ใครอยากถ่ายรูปถ่ายตัวนี้นะคะ แม่ตัวนี้ ใครตอบอ้าวหนีเลยแม่อยู่ข้างหลังไม่ได้ นี่เราไม่ลงมา
ตัวนั้นเชื่ออยู่ตัวใจหา นะเห็นแอปเปล่าวะ
เอาขามันออก
เอ๊ะ มา มานี่มา ตัวมีเขาด้วยไม่กลัวหรอก
ขอตัวอาดาวเที่ยว
มามามา มาแล้ว
ยังไงตัวนั้นก็ได้แล้วเนี่ย ยังไงตัวนั้นอ่ะ มาแล้วตัวนั้นเออ
ตัวไม่มีเขาไม่กล้าเว้ย มา มาแล้วมา
ได้ไหมเนี่ย
ยะยะยะดูยะดู ยะดูอยู่
แอดมันบอก
นี่พี่นุ้ยหายากเลย
ยายไม่ได้
ไปแล้ว แม่เดี๋ยวเข้าไปใกล้ดิให้มันมาแล้วเอาแล้วถ่ายไว้กันเมื่อกี้หนูด้วยแล้วกันแอด
สวย
ยะกำลัง
ดูหนี ดูเนี่ยดูไว้อย่างเงี้ยเนี่ยสนุกกว่ายากดูตะกร้าเนี่ย
ยะบอกว่าเดี๋ยวบ่ายๆจะออกจากบ้าน แล้วจะไปไหน
อ้าว เทมันก่อน เทมันกองไว้ก่อนค่อยมา
เอารถ เอารถไททันมา เอารถไททันมา
มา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 
อ๋อเตรียมของ
กินไม่ได้ผักกาดขนาดนั้น